สามสิบมิถุนาเป็นงานวันเกิดบอสโจแจกหนึ่งแสนเพียงแต่เฮาเฮ็ดคลิปสั้นชักชวนให้คนไปเบิ่งหนังคายอ้อง่ายด่วนแม่พญาลุงนภาจรัสแสงไปอีกคนประจำสาวน้อยลำเพลินโชว์
ผมฮักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมฮักอุ๋งอิ๋ง ไปเพื่อดูแลน้องๆนะครับให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ส่งแม่ เชียวข้องไปวัดไปส่งวัด ผู้หญิงกับผู้ชายผัวกับเมียเมียเสื้อเย็นใส่ผ้าถุงใส่สิ้นแต่งตัว
แต่ตำรวจก็บ่เห็นว่าไปกับไผคนละแวกนั้นว่าแถวนั้นมีวัดบ่ ไม่มีสักวัดเลยครับแถว
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลานน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับด่วนเลยครับด่วนเลยมื้อนี้บอสโจนะครับสิแจกเงิน หนึ่งแสน แค่มาร่วมสนุกเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมสนุกกิจกรรมพิเศษวสันละวาพี่น้องโดยทำคลิปสั้นนะฮะลงสื่อ YouTube ออนไลน์เฮานี่ละอือชักชวนให้แฟนๆไปร่วมชมภาพยนตร์คายอ้อในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่จะถึงนี้พี่น้องสามแพลตฟอร์มพี่น้องเป็นพร้อมแรกกับ TikTok YouTube Facebook Reel นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดคลิปสั้นเนาะชักชวนให้คนไปเบิ่งหนังคายอ้อพี่น้องรางวัลบ่ธรรมดาเด้พี่น้องถ้าทาง TikTok นะฮะยอดวิวเยอะที่สุดพี่น้อง TikTok ยอดวิวเยอะที่สุดรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทพุ่นนะรางวัลที่สอง ห้าพัน สามพัน รางวัลที่สี่ สองพัน ตามลำดับนะฮะความคิดสร้างสรรค์ทาง TikTok ได้พี่น้องรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น รางวัลที่สอง ห้าพัน รางวัลที่สาม สามพัน ที่สี่ก็ สองพัน เนาะตามลำดับพี่น้อง Facebook คือกันรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะ YouTube คือกันรางวัลที่หนึ่งก็ หนึ่งหมื่น บาทจังใดแต่เฮาก็อย่าพลาดนะฮะโอกาสดีๆนะครับเริ่มตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งกรกฎาคมถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมหนังเข้าโรงพอดีพี่น้องเราสิตัดสินในวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะฮอดนี่ล่ะพี่น้องหกโมงแลงเด้อ สิบแปดนาฬิกาตัดสินเฮาไปร่วมฟังนำกันในการเฮ็ดคลิปสั้นเอ่อมีความสร้างสรรค์ตลกก็ได้พี่น้องชักชวนให้คนไปเบิ่งหนังคายอ้อหลายๆจังซี่แหมเอาจังใดก็ลืมบอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วด่วนเลยนะฮะก็คือว่าแม่พญาสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่แม่ติ๋มลงไปเนาะบัดนี้เพิ่นก็ได้คนใหม่มากก็คือแม่ลุงนภาเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้องสุดยอดอีหลีนะฮะเสียงเล่าเนี่ยโอ้แหบมหาเสน่ห์พี่น้องระดับครูบาอาจารย์เลยล่ะวันไปเล่าเนี่ยประสบการณ์เยอะนะฮะให้เราลองก่อนลำเกี่ยวกับแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรเนาะเสียงคล้ายๆกันเด้พี่น้องบ่ธรรมดาอีหลีแม่ลุงนภานี่นะฮะหลังจากปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะก็มีการโยกย้ายตำแหน่งสลับสับเปลี่ยนกันไปบ่ว่าสิเป็นวัดศิวดลคือกันนะฮะณัฐสุรศักดิ์น้องมานะจังซี้แม่ลุงนี่ก็เป็นแม่พญาคนใหม่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสิไปประจำอยู่นั่นเด้บัดนะครับผู้จัดการกับพ่อกันชัยแล้วกับพระเอกวัดนี่ก็ควบคุมการแสดงเป็นผู้กำกับการแสดงก็ว่าได้นะฮะสำหรับพระเอกวัดแต่ว่ามือปิดวงพี่น้องอีหลาอุ๋งอิ๋งได้ไปอ้อยเอาพี่วัดแม่พี่วัดให้พี่น้องเพิ่นบ่อยากไป เพิ่นอยากอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าเพราะว่าความดึงแก่นอิหยังก็อยู่นี่เบิดเนาะฮักน้องอุ๋งอิ๋งบ่อยากหนีจากน้องว่าซั่นเพิ่นว่าตะลิโตเราคือหยังพี่น้องฟังเราเว้ามื้อนั้นก็น้ำตาไหลนำเราพี่น้องสิพาพี่น้องมาฟังเราเว้าจักหน่อยนะครับร้องเพลงบ่จบเลยล่ะว่าเอาไปมื้อนั้นเราให้ก่อนเราจุกในใจเราเนาะสรุปแล้วเราก็บ่อยากไปดอกเฮ็ดจังใดได้ล่ะบอสโจสั่งก็ต้องไปคือเก่าแม่นบ่เอ้าไปอยู่วงหนึ่งวงสองก็จังค่อยสร้างค่อยแปลงเอาเนาะเฮาก็ให้กำลังใจทั้งสองวงคือเก่าล่ะพี่น้องสิพามาเบิ่งภาพจักหน่อยพี่น้องเราสิมีอาการจังใดนะฮะจนว่าน้องหญิงได้ไปปลอบใจพุ่นล่ะไปเช็ดน้ำตาให้อ้ายเนาะเอามาเบิ่งภาพจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
ผมหักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมหักอุ๋งอิ๋ง ไปที่เนี่ยเหมือนพี่ใหญ่ครับ เหมือนผมเป็นพี่คนโตอุ๋งอิ๋งเป็นน้องนะครับ เหมือนพ่อโจเป็นพ่อ ให้ผมเป็นดูแลกิจการอีกฝั่งหนึ่งและฝั่งนี้ให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนดูแล จังไหนพี่น้องครับจะถิ่มจะป๋าว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ได้พี่น้องเด้อ หากสีมาโดนเลยเด้ออย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ ปรบมือให้กำลังใจใจนะครับกับ วัดศิวดลนะครับไปเพื่อเติบโตไปเพื่อดูแลน้องๆนะครับไปกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปเป็นพี่ใหญ่ยุหันนำผ้ากับวงให้เจริญเจริญนะลูกเด้อ ครับผม อย่างรักเหมือนเดิม
ฟังพระเอกวัดแล้วก็จุกอกเนาะพี่น้องเนาะจนน้ำตาตกในน้ำเล่าพุ่นล่ะฟังเราเว้าแล้วก็เป็นตาลิตนสงสารเราเราก็สิบ่อยากไปนั่นล่ะแต่ว่าก็ต้องฝืนเนาะจังซี่จังไดเราก็ขอเราก็เลยขอน้องนัดไปนำนั่นล่ะนัดสุรศักดิ์นั่นล่ะไปนำพอได้เป็นหมู่เราว่าอือเอาน้องไปนำเนาะเอ้าเฮาจังให้กำลังอกกำลังใจคอยติดตามนะครับวงสองสิเป็นจังไดเปิดฤดูกาลหน้าพี่น้องกำลังใจให้เนาะหลังปิดฤดูกาลนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาก็บ่ได้ถิ่มคนข้างหลังไว้ซื่อๆเด้พี่น้องอีหลามีน้ำใจเนาะเอาให้ทีมงานนั่นทีมงานนี่เบิดแสนห้าหมื่นพี่น้องเอาให้แต่ละทีมนะฮะบ่ว่าสิเป็นทีมนักดนตรีทีมคอนวอยทีมคอสตูมทีมแดนเซอร์หลากหลายคนนะฮะผู้อยู่ใกล้ชิดน้องผู้ที่คอยเบิ่งแยงน้องมาแต่ต้นจนว่าฮอดซุมื้อนี้น้องให้เบิดซุคนบ่ว่าสิเป็นแม่แก้มพี่ม่อนอิงพี่แองกี้พ่อใหญ่ยุทธจังซี้ผู้ที่กางเต็นท์ย่อกะลอกกะลังให้เพิ่นนั่นพี่บิวตี้พี่น้องสิพามาฟังพี่บิวตี้เพิ่นสิมีความรู้สึกจังใดนะฮะเกี่ยวกับน้องหญิงเชิญครับ
สะออนเพื่อนพุ่นน่ะป้า
ขอบคุณกำลังใจ จากน้องอุ๋งอิงแล้วก็ขอบคุณทีมรถตู้ด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะนี่
ป้าดโถ
น้องอุ๋งอิงแล้วก็น้องมานะนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ฮักแพงเอ็นดูหนูตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนว่ามาฮอดฤดูกาลนี่นะคะสามฤดูกาลแล้วที่มาอยู่นี่แล้วก็ เป็นปีปีหน้าเป็นปีที่สี่น้องอยู่น้ำนอง
บ่ได้ไปน้ำเพื่อนโชว์แม่นบ่
บอจ้าบ่ได้ไปอยู่กับน้อง
หลังจากนั้นก็เอามาให้แม่กุ้งเนาะพ่อยุทธจังซี่พุ่นน่ะพ่อยุทธยิ้มเปื่อยๆเอามาให้จานนักดนตรีพ่อใหญ่ทินเนาะแล้วก็ทีมแดนเซอร์อีก สองหมื่นห้าพัน พุ่นพี่น้องแล้วก็คู่เอคู่ไก่เนาะนี่ทีมแดนเซอร์พี่น้องบัดนี้ก็ผู้ติดขนติดหางมาซั่น สองพัน แล้วอันนี้ทีมคอนวอย สองหมื่นห้าพัน เอาโลดพี่น้องทีมคอสตูมแล้วก็อาจารย์มอดเนาะผู้มิกเสียงนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็ แสนห้าหมื่นบาทพี่น้องเอ๋ยบ่ธรรมดานะครับน้องบ่เคยลืมผู้มีพระคุณกับน้องมานะฮะเด็กน้อยผู้นี้นี่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่แล้วพี่น้องยามอีหลาได้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องมาให้ทีมงานแล้วก็ไปทำบุญนำวัดนั่นวัดนี้ให้คนขอทานนำจั่งซี้กันเห็นเนาะน้องก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่นำกันไปอย่างอุดมสมบูรณ์มีความสุขบ่ถิ่มบ่ปะผู้อยู่ข้างหลังนะฮะสมพ่ออีหลาดังสมพ่ออีหลาปังนะพี่น้องเอาไปผู้ใดเพิ่นก็มีแต่อวยพรให้ร่ำๆรวยๆต่อไปเด้ออีหลาเออให้เฮงๆปังๆว่าซั่นพรอันนี้ล่ะพี่น้องเป็นพรประเสริฐเฮ็ดให้อีหลาดังปังเท่าซุมื้อนี้พี่น้องเฮ็ดให้แฟนคลับแฟน เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆเพิ่นฮักเพิ่นคอย support เพิ่นคอยปกป้องดูแลนี่ล่ะพรอีหลาเกิดมามีบุญมีวาสนาพี่น้องน้อยนักน้อยหนาสิได้คืออีหลาผู้ลางคนเข้ามาก็อยากเป็นคือน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่าบุญวาสนามันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยจังคนที่ลงไปจังซี่ล่ะพี่น้องมาก็อยากดังอยากปังคือน้องบัดมาแล้วบ่ดังบ่ปังมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นทางเจ้าของก็แสวงหาหม่องใหม่นะฮะซ้ำอายุบ่ทันได้แก่เนาะเอ้าก็แล้วแต่บุญแต่กรรมดอกครับพี่น้องอันไหนก็ได้เนาะคืออีหลาอุ๋งอิ๋งนี่โพดแล้วเราสร้างบุญสร้างบารมีมาหลายพี่น้องเอ้ยแต่ชาติปางก่อนพุ่นล่ะมันเทียบกันบ่ได้หนึ่งในสี่สิบล้านก็ว่าได้นะน้อยนักน้อยนะสิได้คืออีหลานี่ล่ะพี่น้องอีหลาเป็นหมอลำเป็นนักร้องคนแรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับที่มีมาลัยหลายที่สุดแล้วก็มีบ้านฮักหลายที่สุดทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องเอ้ยบ่เสียแรงที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาลัยให้เนาะบ่มีข้อแม้เลยล่ะให้ด้วยใจบ่เคยเสียดายจักบาทว่านํไปเพราะว่าอีหลาเป็นเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณบ่เคยลืมตนลืมโตบ่เป็นเด็กน้อยแถลงบ่เป็นเด็กน้อยสร้างภาพบ่เคยข่มขู่ผู้ใดแม่นบ่พี่น้องบ่เคยทำร้ายผู้ใดน้องอิงมีแต่พลังบวกเด้อพี่น้องสุดยอดอีหลีอีหลานี่พลังบวกให้กับทุกคนเลยพี่น้องก็ว่าได้เนาะหาไสบ่ได้อีกแล้วในโลกนี้พี่น้องเกิดมาเราก็เคยเห็นนี่แหละผู้แรกผู้เดียวน้องบ่คือหมู่อีหลีพี่น้องมีสิ่งมหัศจรรย์มีสิ่งแปลกประหลาดหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมาที่เราเคยเห็นเนาะเอาให้อีหลาเฮงปังๆไปข้างหน้าให้ร่ำๆรวยๆเจริญรุ่งเรืองออกเพลงใดก็ให้ดังเพลงนั้นขอเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับท้ายคลิปบัดนี้สิพาพี่น้องมาเว้าเรื่องผีมาเว้าเรื่องวิญญาณนะฮะเพราะว่าพ่อของก้องสมุทรนี่แหละพี่น้องนักร้องสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพอเราไปนอนอยู่รถแล้วก็มีผัวกับเมียถือของมาว่าซั่นให้ไปส่งวัดแน่ว่าซั่นเราก็จักสิเฮ็ดจังใดเราก็คนใจบุญเนาะเออเอาไปส่งก็ไปส่งว่าซั่นแล้วว่าเรื่องราวสิเป็นจังไดมาฟังเราเว้าก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับในคลิปนี้เนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่นิยม Jo1 นี่เด้อพี่น้องขอบบุญขอบพระคุณสูงๆครับเดินทางไปไสก็ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
ส่งแน่ เชียวข้องไปวัดไปส่งวัด ผู้หญิงกับผู้ชายผัวกับเมียเมียเสื้อเย็นใส่ผ้าถุงใส่สินนะครับ
แต่งโตวคือใส่สิน
ใส่สินไอ้
ใส่สิน
ซึ่งแมน ผู้ชายใส่เสียงมาห้อง
ใส่มาห้อง
กางเกงขาสั้นเต็มเลยตำรวจยัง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 ถามว่าจะไปไหนโอ้ยทำบุญทำบุญอยู่กันหน้า ไอ้ไปส่งแค่นี้ประมาณสี่กิโลห้ากิโลนานใช่ไปส่งไปปุ๊บวัดเนี่ยบัดเป็นเป็นเป็นกำแพงมีกำแพงเป็นเป็นเจดีย์มีวัดห้องข้างหลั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 งรถนี่ไอ้เมียก็ลงผัวก็ลงลุงตัวก็ลงปุ๊บก็บอกไปทางนี้เด้ออย่าไปทางนี้เด้อ
คือสี่เข้าไป
ไปผมก็ไปมันไปทางแคบไปเลยแคบไปเลยไอ้ก็เลยโทรมาหาเมียบัดเจ้าอยู่ไสนี่จ๊ะเขาอยู่โคก
เดี๋ยวกี่พีตอน
แม่นครับประมาณหกกิโลไปเจ้าไหนก็บอกเจ้าเทียบมันไม่ได้โค้งโค้งโค้งเอ้าตกเหวจุ๊บอยู่แอบแดดได้บัดไปใช้บ่ได้บัด
เมื่อเช้านี่ก้อนสิเตยละพ่อน้องกล้องเนี่ยครับพ่อก็เลยไปส่งเขา บอกว่าเป็นสองผัวเมียมาเคาะประตูรถแล้ว เออตำรวจก็ถามเออแต่ตำรวจก็บอกเห็นว่าไปกับไผแล้วบอกว่าไปส่งเขาอยู่วัดแล้วจนว่ามันตกนั่นแหละอย่างที่พี่พี่น้องเห็นในรูปแบบรถรถมันตก ที่ว่ามันเป็นคล้องขาดไปหารถมาละรถอ่ารถไถคันเดียวก็ว่าขึ้นครับพี่น้องให้ให้แต่งผ้าวางแต่งอย่างมาขอขมาแต่งมาขอปุ๊บรถก็ขึ้นได้ปัจจุบันก็เลยถามคนละแวกนั้นว่าแถวนั้นมีวัดบอ ไม่มีสักวัดเลยครับแถววัดโพกลาง ใครจะ search หาวัดโพกลางโกสุม ขึ้นพี่น้องห่างจากนี้สิบห้าโลถึงระยะที่ว่าพ่อไปตกหลุมน่ะเป็นระยะใกล้ๆกัน มีเจดีย์จริงแล้ววัดสวยมากแล้วมีพญานาคด้วยพอจดคนลูกเนาะ